ส้มพรุ่งนี้ว่างไหม
อืมว่างสิมีอะไรหรือเปล่า
คือใกล้สอบแล้วอะช่วยติวหนังสือให้เราหน่อยดิ
อืมได้สิ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ เราไปละ
นี่แกแน่ใจเหรอว่าจะไปกับไอ้โต๊ดอะ
อืมทำไมเหรอก็แค่ไปติวหนังสือนี่
ฉันคิดว่ามันมากกว่านั้นนะสิ คนอย่างไอ้นั่นเหรอจะอยากติวหนังสือ
ปางเขาอาจจะอยากติวจริงๆแล้วอีกอย่างโต๊ดก็ไม่ใช่คนแบบนั้นด้วยแกน่ะคิดมากไป
เฮ้ย
ปาเข้าเรียนเถอะออดดังแล้ว ปางจะกลับก่อนก็ได้นะไม่ต้องรอเป็นเพื่อนหรอกเดี๋ยวโต๊ดก็มา
ไม่เป็นไรหรอก ฉันรอเป็นเพื่อนแกดีกว่า
ขอบใจนะ
จ้ะ นี่มันก็เลิกเรียนแล้วนะ เมื่อไหร่ไอ้โต๊ดจะมา
เขาคงติดธุระเดี๋ยวก็มาแหละ โต๊ดอยู่ไหนอ่ะเรารอนานมากแล้วนะ อืมไม่เป็นไร บอกว่าติดธุระมาไม่ได้
ธุระอะไรแกรู้หรือเปล่า นี่แกเป็นแฟนของมันหรือเปล่า ถึงจะรู้เรื่องของมันบ้างไม่ได้
ช่างมันเถอะเรากลับบ้าน
ก็กลับ
โต๊ด
พี่เชอรี่ อ้าวที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
พาไปดูหน่อย
มันไม่ว่าง
ต้องว่างสิอุตส่าห์มาชวน
ก็ได้ครับ ไว้เจอกัน
คุยด้วยหน่อยสิ
เมื่อวานเราได้ยินว่าไงไปกินด้วยถุงส้มไม่ใช่เหรอวะ
เออ นั่นดิ แกทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะเฮ้ย
ก็เรื่องสถานการณ์ของเขานี่หว่าพวกมึงก็รู้ว่าพี่เขาอยากรู้เยอะแยะ อีกอย่างเดี๋ยวตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ ไปก่อนนะ
รู้มา
ปล่อยมันไป กลับแล้วนะ
อ่ะโชคดีโชคดี
เลิกเรียนตอนนี้ใหญ่แล้วว่าจะแยกแล้วแกจะกลับไปไหม
เขาว่าจะกลับเลยอ่ะพอดีว่าต้องไปทำธุระให้แม่ไปก่อนนะ
แกไปยังเชอรี่ยังจะไปไหนไปกินน้ำน้ำโต๊ะ หรอ ไปไหนก็ไปเชิญจ้า ว่าขอยืมหนังสือหน่อยสิ
แล้วหนังสือแกไปไหนละยะ
เมื่อคืนฉันไม่ได้กลับบ้าน
ฮะ แล้วเมื่อคืนแกไปนอนไหนมา
ฉันไปนอนบ้านน้องโต๊ดมาคุณพระแกจะตกใจฉันทำไม
แล้วนี่แกไม่ปวดท้องบ้างเหรอ
ไม่ฉันกินยาคุมนะ
แล้วทำไมแกต้องติดยาที่กินยาคุม
น้องเขาไม่ชอบใส่ถุงยางฉันก็เลยกินยาคุมป้องกันไว้
ใช่ การที่แกกินยาคุมกำเนิดมันทำให้แกไม่ท้อง
ก็ใช่ไง
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแกจะไม่ติดโรคนี่ ก็อย่างที่ฉันเคยบอกนะเชอรี่ แฟนแกอาจจะบอกรักแกแค่คนเดียวก็จริง แล้วเขาบอกแกเหรอว่าเขานอนกับแกแค่คนเดียว ทางที่ดีแกควรบอกแฟนแกรีบป้องกันก่อนที่อะไรมันจะสายเกินแก้นะ
ฉันรู้แต่เขาไม่ได้เป็นโรคนะ
วันนี้ไม่เป็นวันหน้าอาจจะเป็นก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่ ฉันเห็นด้วยกับยายดาวนะ แกควรไปพูดกับน้องเขาบ้างก็ดีนะ ไม่ใช่รักสนุกไปวันๆจนลืมป้องกันแบบนี้ ผลที่ได้รับมันไม่คุ้มหรอกนะเชอรี่
เออเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาดู
คิดได้ก็ดีแล้ว ไปตั้งใจเรียนกัน
จะเดิน ไปเก็บก็ไปด้วย
โต๊ดแกไปขอโทษส้มเมื่อวานยังวะ
นั่นดิเราว่านายควรจะไปขอโทษเขานะ
เมื่อวานโทรไปขอโทษเขาแล้วเขาก็ไม่
แต่อีกอย่างนายควรไปพูดกับเขาตรงๆและอีกอย่างนะนายควรเพลาๆลงบ้าง
ก็ถูกของไอ้ตูนนะโต๊ดยิ่งแกไม่ชอบป้องกันด้วยฉันว่าแกไม่ควรจะมาเสี่ยงในเรื่องแบบนี้เลย
เออรู้แล้วน่ะ
เออรู้แล้วก็ช่วยปฏิบัติด้วย
ครับพ่อครับ
ไปเข้าเรียนกันเถอะ เข้าเรียนกัน
มีแค่เก็บเชีย
ฟางฉันคิดว่าฉันควรจะเลิกกับโต๊ด
ฮะ จริงอ่ะ
อืม ที่แกเคยบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียววันนี้แกลองพูดใหม่สิ
ไอ้โต๊ดมันไม่ได้มีแกแค่คนเดียว มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอีกตั้งมากมาย
อืมวันนี้ฉันเชื่อแก เมื่อวานนี้ฉันไปเดินเล่นที่ห้าง เห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนนึงทั้งๆที่เขาบอกฉันว่าเขาติดธุระ
คิดว่าเธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ยิ่งคิดก็ยิ่งแย่ กินไม่ได้นอนไม่ได้เลยฉันแย่เลย รู้หรือเปล่า ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆที่ท้ายวันในวันนี้ฉันจะต้องตาย กี่ครั้งแล้วรู้ไหม
ที่ฉันเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ที่ผ่านมาฉันยอมรับว่าฉันหลอกตัวเองมาตลอดว่าเขารักแค่ฉันคนเดียว ฉันอึดอัดกับความรู้สึกแบบนี้ ฉันคิดว่าเราควรจะเป็นเพื่อนกัน
ส้ม แกโอเคปะ
อืมไม่เป็นไรหรอก ฉันคิดว่าควรจะบอกเขาวันนี้
ฉันดีใจที่แกคิดได้แบบนี้
อ้าวส้มจะไปไหนหรอ ว่างก็ไปดูหนังกัน
โต๊ดผมเสียใจที่อยู่ที่โต๊ดนะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ยากที่จะแก้ไข ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่มีด้วยกัน
เราขอโทษนะ เรายังเป็นแฟนกันได้ใช่ไหม
ได้สิ โต๊ดยังเป็นโสดอยู่
โอเคงั้นเข้าใจเรา
เสียงเพลงก็ไม่ช่วยเลย ทั้งที่เคยชอบฟัง หนังโปรดกี่เรื่องก็ดูมันทั้งวัน ก็เหมือนเดิม เหมือนใจมันอยู่นอกตัว ควบคุมไม่ได้เลย หันมองถึงไหนได้แต่คิดถึงเธอ แล้วก็คิดว่าเธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ยิ่งคิดก็ยิ่งแย่ กินไม่ได้นอนไม่ได้เลยฉันแย่เลย รู้หรือเปล่า ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆที่ท้ายวันในวันนี้ฉันจะต้องตาย กี่ครั้งแล้วรู้ไหม ที่เธอไม่อยู่ ความคิดถึงมันทำงานทั้งวันหนึ่งวันมี1,440 นาทีฉันคิดถึงเธอ
ไม่
ทุกๆวินาที
เดี๋ยวเรียน
พูดจริงปะเนี่ย
จริงสิอย่างที่พวกแกเคยบอกหากฉันได้ทำตัวรักสนิทไปวันๆ ฉันอาจจะเสี่ยงการติดโรค ฉันคิดได้แล้วแหละ
พูดแล้วทำให้ได้นะ
แล้ว
อยากให้สู้ พี่ก็จะมาพูดเรื่องนี้กับเธอพอดี พี่ไม่โกรธหรอกนะหากเราจะหยุดความสัมพันธ์ของเราไว้ ขอให้เธอโชคดี
เช่นกันครับ
อะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
ส้มมึงได้เกรดสี่
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเราเกิดสับสนและหลงทางแค่หัน
อุ้ยตุนก็ได้เกรดสี่อ่ะ
มาตรงนี้ตรงข้างข้างจะมีมือคอยประคองให้เธอเดินตรงเส้นทาง
และหากว่าเธอรถล้ม จมอยู่กับความอ้างว้างขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ เพราะว่าเรา ไม่อาจอยู่ ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ความรักที่สูงค่า
คือรู้ค่าควรป้องกัน
ความรักที่ผูกพัน
ไอเดียการที่คุณเอก
Stop AIDS Stop Team
ฉันเฝ้าถามความสุข